สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้องคุณหมิงวันนี้นะคะน้องคุณหมิงนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะมาแต่งหน้านะคะ นี่นะคะเป็นกระจกนะคะนี่เห็นเห็นเพื่อนๆไหมเห็นน้องคุณหมิงนะคะ โอเคค่ะเวลาน้องคุณหมิงแต่งหน้านะคะน้องคุณหมิงจะไม่ได้มองเพื่อนๆนะคะน้องคุณหมิงจะมองกระจกนะคะเพราะว่าแต่งหน้าก่อนแรกนะคะเราต้องทานี่ค่ะรองพื้นก่อนนะคะครีมรองพื้นนะคะ โอเคค่ะ ครีมรองพื้นนะคะ
วันเท่าไหร่ นะคะ
โอเคค่ะแล้วก็แตะไปห้าจุดนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะทุกคนต่อไปนะคะพอเราทารองพื้นเสร็จแล้วใช่ไหมคะเรานะคะก็จะมาทาแป้งนะคะนี่เป็นแป้งเหมือนกับตัวนี้เหมือนกันเหมือนกันนะคะแต่ว่าตัวนี้เป็นแป้งตัวนี้เป็นครีมรองพื้นนะคะ เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวนั่นหนึ่งค่ะปะแป้ง หน่อยนะคะ ขอปะแป้งก่อนนะคะ
นี่เราทำอะไร
หน้าขาวเลยใช่ไหมคะหน้ากระจ่างใสค่ะ โอเคค่ะทุกคนน้องคนหนึ่งทาเสร็จแล้วนะคะก็จะดูปากซีดๆหน่อยนะคะ <laughs> โอเคค่ะต่อไปนะคะก็จะมาปาดแก้มนะคะตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ แก้ม เคนะคะแล้วก็ปัดไป โอเคค่ะเดี๋ยวนะคะ ใช้ที่ปัดแก้มตัวนี้นะคะ นี่นะคะมาทาตาหน่อยๆโอเคค่ะ โอเคค่ะทุกคนต่อไปนะคะ โอเคค่ะแม่คุณหมิงนะคะก็จะมาทาลิปนะคะ
เดี๋ยวฝากกดไลค์กดกดตรงนี้ให้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้องคุณหมิงนะคะ ก็ทาครีมรองพื้นแล้วก็ทาแก้มทาแป้งเสร็จแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องคุณหมิงก็จะสอนทุกคนแต่งหน้า เช่นกันนะคะ วันนี้นะคะน้องคุณหมิงพาทุกคนนะคะมาแต่งหน้านะคะเอ่อพอน้องคุณหมิงแต่ง ทารองพื้นทาแป้งทาแก้มเสร็จแล้วนะคะน้องคุณหมิงนะคะก็จะทาลิปนะคะเป็นลิปตัวนี้นี่ค่ะดูเลย นี่ค่ะ โอเค น้องคุณหมิงก็จะใช้ตัวนี้นะคะนี่ มาทาตรงปาก
เอา
นี่นะคะทา ใช้ตัวนี้ค่ะ ว้าวลิปสวยมากเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเราก็ทาเลยนะคะ ปากปากซีดมากเลย โอเคค่ะทุกคน โอเคนะคะทุกคนน้องคุณหมิงก็ทาลิปสีนี้เสร็จแล้วนะคะนี่ นี่นะคะทาลิปตัวนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปนะคะน้องคุณหมิงนะคะก็จะทาลิปสี นี้ค่ะ จะทาลิปตัวนี้ นี่นะคะ นี่ค่ะ ทาลิปตัวนี้นะคะ สีสวยนะคะทุกคนสีสวยนะคะ คู่กับน้องคุณหมิงมาเลย สวยนะคะทุกคน นี่นะคะ ไฟก็จะสว่างขึ้นนะคะอืม ไฟสว่างขึ้นนะคะ เปิด เปิดไฟใหม่นะคะ โอเคค่ะทุกคน พอเสร็จแล้วนะคะน้องคุณหมิงนะคะก็จะมาทาตานะคะอือทาตากันเลยนะคะ แต่น้องคุณหมิงนะคะจะใช้ที่ปัดแก้มนะคะมาทาตรงตาตรงตานะคะนิดนิดนิดนึงนะคะ นี่นะคะสีชมพู สีชมพูนะคะ ทาตรงตาหน่อยหน่อยนะคะ ทาแบบว่าใหญ่ๆหน่อยนะคะ
แชร์ให้หน่อย
เสร็จแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้องคุณหมิงนะคะก็พาทุกคนนะคะมาแต่งหน้านะคะเป็นไงคะน้องคุณหมิงแต่งสวยไหมคะ หรือว่า โอเคนะคะน้องคุณหมิงว่าสวยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะ มา เดี๋ยวน้องคุณหมิงจะดูก่อนนะคะว่าน้องคุณหมิงเหลือที่เขียนคิ้ว หมดหรือยังนะคะเดี๋ยวน้องคุณหมิงลองดูก่อนนะคะ น้องคุณหมิงขอหาแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะทุกคนไม่มีนะคะ แสดงว่าวันนี้นะคะไม่ได้ทาคิ้วนะคะถ้าทุกคนอยากทาคิ้วนะคะก็ทาได้เลยนะคะแต่ถ้าต้องทาสวยๆนะคะไม่งั้นจะไม่สวยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะน้องคุณหมิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายรักทุกคนค่ะ